กินเข่ากลางสายพนพี่น้องเลยเยี่ยมคนตัวโตคนโตวกินเลยกลับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจุกูจุกคนเด้อกลับสบายดีพ่อพี่น้องมเนี่เมนูอาหารบ้าน่าเฮาคือเก่าพี่น้องกลับเสนอเมนู ปลาลูกปลากดปีงปลาลูกนะพี่น้องในการชิดดำหมักทั่วน,นะคเนาะปีงปลาลูกหนะ้ตาตำหมักทั่วพี่น้องกต่<แ>เดี๋ยวไปน,น้องพี่นะอืมเริ่มได้เกลือก็อพอแล้วเพราะว่าปลาลูกปลาลูกถือต่อพี่น้องเลยปลาลูกถือตาะนั่นคอยม้นวะนี่เนาะอืมอยู่หน้าห่วยแห่งเนี่ยทีเขาเคยทายให้พี่น้องเบิง่งเพราะว่าเมื่อนั้นเป็นเมื่อเดียวกับมารอนไปใสเป่เวทกบเนาะมารอนได้มาเลยไปถ่าย Thứ có màn bên trợ, lộ xong lộ vì nó rồi Được lại đi vì nó rồi Ở đây là mẹ làm kiếm bị khai như ta đã nó Mượn bằng này ừ. Nhà cả mì bà cốt này Bà cốt cả thứ cả gần bằng sáu này Xe đài nó Xe ừ. đài bộ đề thai hay Phô vì nó cũng bực nó Xe bảo đồ để mũi phải tạm cặp Tạm sợ ngô Nhỏ mẹ Ả lúc vì nó rồi Lại đi bắn nhắc cạt cả, cả. Khửm phôn ừ. nó Khửm phạ Mẹ bà Mắt cả khửm nè này khu mượn là vì nó แต่ว <Sen> ่าฝนกับโบโต๊ะโต๊ะกับโบแห้งโต๊มันกับโบแห้งไม่ได้โบพ่อมาเสียนอันนี้ก็ติดไฟเดือดเสียบเสียบใหม่ก็นอนเพื่อไบร์มันหักเพื่อไบร์มันเอาจังทีเนปนี่นอนหลังพีงก็ลับเลยพี่น้องเอ้ยอยากนอนแห้งเนาะบ่ไหวเพราะเพิ่อบเลยนอนจะเส่นี่นี่ม่กันสิบสองหมวกสีใบหมวกเลยเนาะ นอนเย็นอยู่อร่มพัดเย็นสบายรับพุ่นแล้วสองชั่วโมงหัวใจจะตื่นเข้าร่มดีขนาดนี้ทำเสียบเสียบนะชี่นเอบด้วยอ๋อวิวดีขนาดนี้ตัวบกใหญ่ใหญ่ได้พี่น้องพูงนี้ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยประลุนะพี่น้องเอ้ยประลุประหลุกธรรมศาสตร์เสียบเป็นเสียบมันจุยจุย พราะวกทั่วพวกพวกที่ขึ้นไปไข่นะพี่น้องเลยพวกที่ปลามันขึ้นแม่มันได่นีิมันเพวมาเมลูกมันลูกวันนั้นท่านใหญ่เราพี่น้องปลาดุกอันนี้แม่มันโรมากก่อนแม่มันฉีโรกขนาดขันนมันตกมันกะไแดมันวนเพี่น้องันพ้นมันตกขันตอนตอนมารอนโบมืดรักปลามันอะไรกินมันบืนงมาแต่นอง นิ่ว hmm. นี้วไปกเถ้าเดี๋ยวเอามาข้งนะเีมมกแบบธรรมดาธรรมดาแล้นะฮะเอาใส่เิ็กทาาแต่เกลืออย่างเดียวมันกันนวอยู่แล้วลูกไม้ไม่ชดดอยู่แหละมารอนกับอันทำการขามาแต่เกื่อนนแล้วขวามาเรยวบมาเ็ร่อยหาแนวมัดนเฮ้ย นี่ก็สิเอานําขึ้นอ่ะมาดูแนวมันก็ได้อะบรรยากาศลิบออกป่ะบรรยากาศทุ่งนาเนาะบ่ได้ออกมาเนาะอย่ามันนี่นะหาแนวใหม่ออก <laughs> ตอนนี้เขาก็ำลังมา่นนาะหน้าทงเนี่ยแต่ว่าหน้าหวยมดท่านไหนยังมดท่านไหนม,นมนั่นไม่ตี้ยได้แล้วบ่ไก่ผูกกระจัด ลาก่ายยังกระปุกเออเน่ดูดเด้อยามันเน่ได้อยู่ตรงนู้นเหรอเนาะอืมเกือบค่าสีบางอย่างเหมืนแสาโอเคได้ฮะชิเน็บิเน็บตรงนั้นนะตัวปากดฏปากดปลาดุกระย่างด้วกันชิเน็บตัวที่สองตัวนี้ปากดพี่น้องตัวนี้ชิปากดเนาะพี่น้องว่าปากดกับปลาดุกันได้แฉะปะ กะจี s <S ๊แฉะนี่มากปลาดุกเด้อยป่ะเด้อจริงปลากรดกะแฉบปลากรดกะแฉะคือกันปลายังกะแฉะแกงใช้ไม่สมกับว่กะคาดคือยังแนวแส็บเสบแนวแส็บแบบปลาห่าเองเนาะปลาดิซึ่มันเกี่ยวปลไหลมันตรงแบบเอเมนบ่ะพวกปลาเนี่ยโบ๊ะบ๊วยสูสือเพี่น้องเกี่ยวได้ก็ยังเกี่ยวปลไหลห้าวเกี่ยวอยู่ บ้านอยู่กับน้เนาะกับป่วยกับห้องกับได้ห้างยัดเขาเนี้ยที่มันกระลุดตาหยัดเขาหูมันอืมอ่ะโอเคบ้านว้าวจับเสกินซองคนสามคนคือปีกไหลเอาไหมเอาไหนมันเบิดบ่เบิดกันให้มันช่วยๆงามๆเนาะ ปลาครัวัวดอกพี่น้อ,อกนะดอกยักษ์นะถ้าขนาดบรรยากาศาานะทัวร์มาถึงหน้าอุนซาอุลไปายปลาเนาะไใบทัวร์ครับบินใหม่มาอีกดอกพี่น้อกเป็นใหม่กับ <พา S 1> เผนะาเรียบลอยเนาะเกะเพราเดียบร้อยเลยว่ามันไปตลาดไปขายปลาลูกขนาดกระเฉือมากเสีอบักบทัวร์ยังมาตามน,ำน้ำเนาะ bậc thịt, cà thiệp mía à? ừ. mát Đi, dạng nó dạng tha bát sữa của nó phi nóng nặng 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 บรรยากาศหลบหลบตูบหน่อยอันนั้นก็จะเป็นเทียงเขาเนาะเทียงแข,ข็งๆอ,อันนั้นก็ติบเขาเฮาเอามาแต่คือนะว้าวเป็นตะแสขนาดนี้เลยปิงป่าสุกแกน่ล้วเนาะ มีปากฏดประลูกอือม,มาทำลายแตกแต่นนี้ก็ทำตำเลยเนะาะตำทัวเลยตำเลยทำ <c oughs> เ,เลยครับตำเลยเหล็ดอองมานะครับมนีบมนีบว่ามีผู้ซอยเนาะะวดาลุกสาวรับน,น,นอนเย็น ใส่บักทั่วโรนิดดอกจ๊ะๆอย่างไหนล่ะฮะใส่อย่างไหนบักทั่วเด็กก่อนแล้วเนาะจังปุ้งน่ะอือสิมันต้องเป็นแนวนั้นไหลนี่บ่นี่กึ๋ยสิเอาไหลล่ะบ่นี่เอาปลาลูกผักสุกบ่ทาบ่วงมาบ่วงอือบ่ได้เอาไปยัดผักเข้านี่ một đầu vườn mẹ nó thế rồi và lẽ cả thế ông ta một thua cả tam đẹp cả thế ông thiếu khẩu thiếu Toàn kín không chỉ tặng cọng gì đấy nó ông mày xem phỉ ông mày xem phỉ tặng cọng đi แต่ก็มัดปาไปกับเสา่ายตอนกินน้อยหนึ่งนะ้องบทไทยได้เนี๋ยชินาเบือ่อมีบ่วงด้วยพี่น้องต้องแก่งสีตัวได้พี่น้องมนมีบ่วงอันนี้บ่วงบ่วงเป็นง้อพอดีบ่วงัาติประแดกประแดกนะโอ้ยหอมขนาด Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp cho Để không bỏ hấp dẫn không Hãy subscribe

จังางแลผสมใส,มอมสม่อีกผสมน่าแตงมาเฮ้ยซุกเราบอกรูคนนมาซุกแ่งน้าอนหอมแบบว่าเห็นกันนำได้เตะตามๆกันไปมาเฮ้ยปรากฏมัน อล่ะคือโฟกัสอืมหอนหอนเนาะหอนหอนกับตำหมักทั่วเผ็ดเพ็ดเนาะเออเออถักดีๆอาหารเผ็ดเนาะสองคนนี่เลยมานี่แต่ละคลิปกับโบเห็นพ่อใหญ่ดอกเพราะว่าพ่อใหญ่บ่คอยอยู่บ้านเนาะพ่อใหญ่อยู่จะหน้าไหวเผาเขาเนาะ ยใส่ <G <G no ien, ันี้เนาะกินข่ากลาง้าย้นพี่นอเอยยังคนตกฝนตกกลาแหละกระสกระตุกแน่แน่เลยกรอยอกระตุกเนยังไงไม่ดี่น้องกินข่าวำกันเ้อะนตกสิ่นอเอ้ย ต้องตกแดดเปลี่ยนบรรยากาศเนาะนีออ่แหละเตรียมอยู่นอกภูเขคุณผากำลังขีกินฝนตกยิ้วขาครับพอดีได้บรรยากาศดีนเดนาะเช้าก็เละอยู่ฝั่งดาว เนาะอนปลาหมูพวกเล่นขาวอยู่ด้นงั้าหประจำเล้หวนปลาลูก้เป็นปลาลูกพันแลเป็นปลาลูกพันจรินเมื่อต มาเช่ขึ้นปรู้ฝ่าเท่าเลยเนาะดี่อ่องนะออมาดี่ไม่มิหรออือดเดนน่ะอมือมอันนี้โลดเนาะอืาออา้โลดนี่ตัวใหญ่เนี่นยนนะอม่อเมี็ถ่หยเองเน่ากะ วัสดีพี่นนอกเล็กดิอันนี้เี็นนกพี่น้อันนี้สตไ่ไม่ดีเนอกนี่คากัะตีนเนอะแต่ไ้วีปลาลูกผม่าจะมีเป็นนกอืมอวีปปาลูก นีคอมเมนต์าดูมาอยู่ยังจึนอยู่้ค่ะก็เนาะเนากก็จึนเนาะเรียกว่าจึนเนี่ยถึงจะได้เป็นช่องก้นเลยมาได้เนาะปูก่าด้แล้วด้วยด้วยอะแบบตัวสตีนอ่ะพอดตอวสตีมลอเกี mới đi. <laughs> Bọn tao mắt, mắt. <laughs> okay. hơi được đi hết hảo rồi bà hảo rồi bà hảo không bà ba rồi đây có gì rồi mình oh. mắt rồi <laughs> ทำนน้คลี่นี้ใส่จเจ้เาก็เสิ่อมเลยอ่ะพอเขาจะพากคนรใหก็จะจำมตัไหไม่ได้นะไป่เหรอมาเป็นกำลังใจหอ่งก่อสบายดีสบายดีปลาดุกเนี่ยสบายดีพอไ่ปลาดุกเนี่ยไมั้ห